รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการทางช่องททบห้าค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดดอนใหญ่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะค่ะวันนี้นะคะที่วัดดอนใหญ่ก็มีงานพุทธาภิเษกเหรียญเต่าไตรมาสเสาห้าปลดหนี้นะคะของวัดดอนใหญ่นะคะก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานกันได้นะคะและที่วัดดอนใหญ่ก็จะมีงานทอดกฐินนะคะก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมงานทอดกฐินได้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดดอนใหญ่จะมีสาระอะไรสำคัญกันบ้างเดี๋ยวตามจิ๊บนะคะไปชมบรรยากาศภายในวัดเพราะวัดดอนใหญ่นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะมีศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานกันในวันนี้มากมายเลยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตามนุจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดดอนใหญ่เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพุทธาภิเษกภายในวัดดอนใหญ่ด้วยกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร เนาะอาตมาพระครูสังฆรักษ์สุเทพทีตะปโร เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ เนาะองค์ที่สิบสาม ของวัดดอนใหญ่เนาะวัดดอนใหญ่สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสองนะโยมเนาะ เป็นเวลาร้อยกว่าปีมาแล้วเนาะที่มาแล้วก็อาตมาเป็นเจ้าวาด รุ่นที่สิบสามก็ขออนุโมทนาบุญที่คุณโยมได้มาร่วมงานพุทธาภิเษกเทวาภิเษก เนาะเหรียญ เต่าเรือน ท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้ในวันนี้นะโยมนะถ้าคุณโยมยังไม่ได้จองก็ยังพอมีให้คุณโยมได้จับจองเป็นเจ้าของเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ นะที่มาวัดดอนใหญ่มาร่วมกันสร้าง นะ ลานพญานาคลานบุญลานธรรมนะโยมนะสิ่งที่ปลุกเสกในวันนี้พุทธาภิเษกในวันนี้ก็คือเหรียญ เต่าเรือนเท้าปลดหนี้ก็รายได้ก็จะนำไป สร้างกุฏิสงฆ์ พร้อมกับ ลานบุญลานธรรมลานพญานาค ที่คุณโยมได้เห็น ได้ออกสื่อต่างๆนั้นนะโยมนะแล้วก็ ขอบอกบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือ กฐินของทางวัดดอนใหญ่ก็คือทอดวันที่ยี่สิบตุลา นะก็ขอเชิญเชิญเจริญพรคุณโยมได้มาร่วมสร้างบุญใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ยี่สิบตุลาก็คือกฐินของทางวัดดอนใหญ่ นะก็ขอเชิญนะโยมนะคุณโยมที่ มีโอกาสที่จะสร้างบุญกับวัดดอนใหญ่ก็คือการทำโรงทาน นะคุณโยมที่มาทำโรงทานก็มาได้นะโยมนะโรงทานในวันกฐินวันที่ยี่สิบตุลา คุณโยมก็ ติดต่อสอบถามมายังเบอร์โทรของวัดดอนใหญ่ได้เดี๋ยวก็จะขึ้นให้หน้าจอให้คุณโยมได้เห็นนอท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่หลวงพ่อดำสำริดหลวงพ่อใจดีมั่งมีศรีสุขและวิรักษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์รวมทั้งเจ้าพ่อดอนใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดดอนใหญ่นี้จงรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภระปัจจัย เกื้อหนุนคุณโยมและครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุขรวยๆทุกคนทุกคนเจริญพร